เขารู้สึกผิดกับคุณบ้างไหมนะคะ ในหัวข้อวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูพลังงานของคุณ พลังงานของเขานะ แล้วก็มาสรุปกันอีกทีว่าตกลงแล้วเนี่ย เขารู้สึกผิดกับคุณไหมในสิ่งที่เขาทำลงไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะ พลังงานของคุณค่ะ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ของคนที่อยู่ระหว่างการ ดูแลฟื้นฟูรักษาตัวเองให้ดีขึ้นจากสถานการณ์ที่คุณประสบพบเจอมาที่มันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้าใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ healing ตัวเอง healing จิตใจร่างกาย อยากให้กลับมาสดใสเหมือนเดิม อยากให้ มีความหวังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นช่วงของการที่คุณเนี่ย พยายาม ใช้ เขาเรียกว่า พยายามใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ในการที่จะแก้ปัญหาความรักนี้ให้เด็ดขาดสักทีหนึ่ง นะคะ เอ่อ พยายามที่กำลังอยู่ระหว่างการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่คุณจะได้เดินหน้า ในความสัมพันธ์ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าคุณควรจะเดินจากไปเลยนะคะ คุณกำลังใช้ความพยายามใช้ความคิด ในเรื่องนี้อยู่ พยายามต่อสู้นะคะ กับสถานการณ์ ทั้งสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น และก็ต่อสู้กับ ตัวเอง ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองนะคะ พยายามอย่างหนักเพื่อที่ที่ที่จะให้มันมันผ่านพ้นไปได้นะ บางคนในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์มันอึมครึม เนาะ สถานการณ์ความรักเนี่ย อาจจะได้รับข่าว จากคนคนนั้นของคุณนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกังวลใจ ไปรับรู้เรื่องราวของเขา นะ ที่มันทำ เอ่อ ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์เนี่ยนะคะ หรือว่าคุณกำลังสงสัยอะไรอยู่บางอย่างเนี่ยนะคะ คุณก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่คิดไม่เครียดกับเรื่องนี้นะ นี่คือสถานการณ์ของคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง ตัวเขาเองนี่ก็ไม่ได้ต่างจากคุณเท่าไหร่นะคะ เหมือนในช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอะรู้สึกสับสน รู้สึกวุ่นวายใจ กับสิ่งที่เขาอาจจะได้ทำลงไป หรือว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ เหมือนตัวตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะ เลือกนะคะ ว่าจะทำยังไง จะตัดสินใจยังไงดี จะต้อง เอ่อ จะ จะทำยังไงดีนะ ต้องรับมือกับความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ยังไงดี อืม กำลังประเมินสถานการณ์ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ ต่อสู้นะคะ กับ เอ่อ ความรู้สึกของตัวเอง กับ กับอะไรก็ตามแต่ที่ณตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกเครียด รู้สึกเป็นทุกข์ นะคะ ตอนนี้เหมือนหลังชนฝาและไม่รู้จะทำยังไงนะ อยากที่จะ ออกไปเจอผู้คน ก็ ไม่ ไม่อยากไปนะ อยากอยู่กับตัวเอง นะ อยากจะทบทวนอะไรบางอย่าง อยากจะพิจารณาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงนะคะ พยายามอยากจะหาวิธีทางอ่ะ อยากหาวิธีทางที่จะเยียวยาจิตใจตัวเอง ให้ตัวเองแบบ ฟื้นฟู สภาพจิตใจของตัวเองนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ ที่เขาเจอ เนาะ นี่คือสถานการณ์ นี่คือสถานการณ์ของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาอ่ะรู้สึกผิด กับสิ่งที่เขาทำลงไปไหมนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะกลับมาใหม่นะคะ เมื่อกี้มี accident นิดหน่อยนะคะอ่ะต่อกันนะ เอ่อ ถ้าถามว่า เขารู้สึกสำนึกผิดกับคุณไหมนะคะ ในสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย ก็ ตอบเลยว่าเขารู้สึกผิด รู้สึกตอนนี้กำลังสำนึกผิดตัวเองอยู่นะคะ เออ คือตอนนี้คือต้องต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึก รู้สึกถึงความโดดเดี่ยวแล้วล่ะ นะรู้สึกถึงความเสียใจที่ได้ทำบางอย่างกับคุณที่ทำให้คุณเสียใจที่ทำให้ความสัมพันธ์ มันไม่โอเคนะคะ เขา หวนนึกถึง เรื่องราวที่เขาได้ทำคุณไว้นะคะ แล้วก็หวนนึกถึง บรรยากาศ ความสุขความสนุกเวลาที่คุณสองคนอยู่ด้วยกัน บรรยากาศเก่าๆ บรรยากาศความรักเก่าๆ คุณสองคนอาจจะเป็นคู่รักที่ เอ่อ ในวัยเด็กก็ได้รักกันตั้งแต่เด็กนะคะ รักกันตั้งแต่สมัยเรียน หรือว่าเป็นรักที่แบบรักแรกพบของคุณกันเลย นะ อาจจะถ้าไม่ได้เจอกันในโรงเรียนก็อาจจะเป็นเจอกันในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ เขา อยู่กับตัวเองนะคะ ใช้เวลา กับความคิดของตัวเอง เขาอยากให้ เอ่อ บรรยากาศเก่าๆมันกลับคืนมา มันสดใสเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะคะ มันมีความสุขเหมือนแต่ก่อนนะคะ เขาเขารู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย มันทำให้ความสุข ของคุณสองคนเนี่ย มันหมดไป อืม เขาอาจจะกำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่า ว่าเขาจะทำยังไง เอ่อ ว่าเขาจะติดต่อคุณกลับมาไหมหรืออะไรก็ตามนะคะ เขากำลัง เขากำลังคิดทบทวนในเรื่องนี้อยู่ ถามว่าเขาจะ take action ในเร็วๆนี้ไหม นะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ เขาสำนึกผิด เขาเสียใจ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ take action ในเร็วๆนี้นะคะ ว่าเขาอาจจะ เอ่อ กลับมาเพื่อที่จะแก้ไข ปัญหาในเรื่องนี้หรือเปล่า ขอให้เขาได้ใช้ เวลาทบทวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะ แล้วก็เชื่อว่าคุณสองคนเนี่ยจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มัน มันเป็นความรักที่ ที่คุณสองคนแบบ ผูกพัน นะคะคุณสองคนเนี่ยคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด นะคะเป็นความรักที่ ที่ เมตตาต่อกันนะก็เชื่อว่าเดี๋ยว ให้เวลาเขาสักหน่อย นะคะให้เขาได้คิดทบทวน นะตอนนี้อยากจะสันโดษอยากจะอยู่คนเดียวตอนนี้เข้าโหมดโลกส่วนตัวนะคะอยู่กับความคิดของตัวเอง ยังยังคิดไม่ตกกับเรื่องนี้นะคะ ก็เดี๋ยว คิดว่า ระยะหนึ่งแหละทิ้งระยะหนึ่งแหละนะคะเดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาแก้ไข กลับมาเปลี่ยนแปลง กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้อินกับมันมากไม่อยากให้เอาเก็บไปคิดเอาไปเครียดหรือว่าเอาไป ตัดสินใจ ในเรื่องต่างๆนะคะ ฟังเป็นไกด์ไลน์ฟังเป็นความบันเทิงนะคะมันน่าจะ ทำให้เราได้ประโยชน์มากกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเอาไว้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ